สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนมวยไทย7สีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝาก add ไลน์เข้าไปเยอะๆนะครับ ข้างหลังผมเลยนะครับ add ไลน์เข้าไปบอกว่าต้นมวยเด็ด3ดาวแนะนำมานะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ1ท่านเท่ากับ1กำลังใจนะครับ สมัครเข้ามาเยอะๆนะครับ มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือ2คู่ แล้วก็มวยไทย7สีอีก2คู่นะครับ มวยรอบปูนเสือคู่ที่1นะครับ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับ พิกัด 112 ปอนด์จะพบกับ แคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับ ไปดูเจ้าอนันตชัยเลยนะครับ เป็นมวยจากยะลานะครับ อายุ 19 ปี ส่วนสูง 170 นะครับ ชกมาทั้งหมด 38 ครั้งนะครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับ ฝีไม้ลายมือดีครับ มาจากตัวสำรองนะครับ เด็กคนนี้ ซ้อมอยู่ที่ค่ายลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับ ที่จังหวัดยะลานะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนน ราชศักดิ์ ลูกหมู่ 5 นะครับ ส่วนเจ้าแคเมรูนนะครับสิทธิ์ลมหนาว 112 ปอนด์เท่ากันนะครับ อายุ 19 ปี ส่วนสูง 170 นะครับ เป็นมวยจากระยอง ชกมาทั้งหมด 70 ครั้งนะครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับ ล็อกรัดมัดตีนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยองนะครับ น้ำหนักปล่อยๆของเจ้าแคเมรูนนะครับอยู่ที่ 54 กิโลนะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนยอดชนะศึกลูกกันทระนะครับ แคเมรูนก็เป็นมวยจังหวะ เข่าในแข็งแรงนะครับ ส่วนเจ้าอนันตชัยเป็นมวยครบเครื่อง วงนอกได้วงในดี คู่นี้ผมชอบไปที่มวยเก่าอย่างเจ้าแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับ จะบทเบียดเอาชนะ อนันตชัยได้สนุกคู่ขี้นะครับ คู่ที่2นะครับ เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับมวยรอบปูนเสือคู่ที่2 112 ปอนด์ อายุ 19 ปีครับ ส่วนสูง 169 เป็นมวยจากเพชรบูรณ์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่าย ผู้ใหญ่วีนะครับ เจ้าเพชรรุ่งโรจน์หรือว่าชายสี่โชติบางแสนนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายผู้ใหญ่วีที่เพชรบูรณ์นะครับ ชกมาทั้งหมด 100 ครั้งนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีไม้ลายมือดีนะครับ ตั้งรับจับทางเก่งศอกคมหมัดคมนะครับ น้ำหนักปล่อยๆของเพชรรุ่งโรจน์อยู่ที่ 55 กิโลนะครับ ฟอร์มหลังชนะน็อก AJ กอกลมเกลียวยกที่ 2 นะครับ จะพบกับพลายพยัคฆ์ทอต่อพับพันารายนะครับเป็นมวยจากระยองซ้อมอยู่ที่ค่ายทอต่อพับพันารายที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ112 ปอนด์นะครับอายุ 16 ปีส่วนสูง 167 นะครับ เป็นมวยจากระยองชกมาทั้งหมด 60 ครั้งเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเตะขาต่อยหมัด ลูกบู๊ลูกบ้าดีครับเด็กคนนี้ ใช้จัดจ้านเลยนะครับเตะขาต่อยหมัด อาวุธหนักแรงทุกลูก น้ำหนักปล่อยๆของเจ้าพลายพยัคฆ์นะครับ53 กิโล ฟอร์มหลังชนะน็อกยกที่ 3 ราชศักดิ์ลูกหมู่ 5 คู่นี้นะครับสดกับเก่านะครับมวยเก่าอยู่ที่เพชรรุ่งโรจน์หรือว่าชายสี่โชติบางแสนมวยสดอยู่ที่ พลายพยัคฆ์ทอต่อพับพันารายนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่เจ้า เพชรรุ่งโรจน์นะครับหนักแรงด้วยกันแต่ว่าประสบการณ์ความเก่าเพชรรุ่งโรจน์ดูดีกว่าครับ ระบบป้องกันตัวดูดีกว่าพลายพยัคฆ์เป็นมวยเข้าออกรวมนะครับผมชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับ คู่ที่ 3 รองคู่เอกแสนวริศ เบนซ์พระราม2หรือว่าแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับเป็นมวยลูกชายของคุณเก่าเขย่าขวดนะครับ เป็นมวยจากบุรีรัมย์นะครับพิกัด125 ปอนด์ส่วนสูง170 เซนติเมตรครับอายุ 21 ปีนะครับชกมาทั้งหมด 100 ครั้งเป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 60 กิโล ฟอร์มหลังเสมอจอร์ด ซ้อมอยู่ที่ค่ายส.ประสบโชคนะครับ จะพบกับดาบดำปตท.ทองทวีนะครับหรือว่าดาบดำกระเป๋าลิงกี้เป็นมวยจากร้อยเอ็ดนะครับเป็นมวยจากร้อยเอ็ดชกมาทั้งหมด100 ครั้ง เป็นมวยครบเครื่องครับเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดหนักแรงทุกลูกนะครับกุหลาบดำแต่เป็นมวยไม่ชอบเข่านะครับ เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดดีแต่ว่า เข่าในเขาไม่ค่อยชอบนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนรุ่งเพชรวอรุ่งรุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับ เจ้าดาบดำก็ อายุ 25 ปีนะครับส่วนสูง 165 คู่นี้นะครับ ฝีมืออยู่ที่แสนวริศวงนอกได้วงในดีตั้งรับจับทางเป็นบู๊ได้บุญเป็นนะครับ ส่วนลูกเตะขาต่อยหมัดลูกหนักอยู่ที่ดาบดำนะครับคู่นี้ต้นต้นไม่หล่นนะครับแสนวริศเอาอยู่นะครับผมชอบไปที่แสนวริศเบนซ์พระราม2ครับถ้าเกิดต้นต้นไม่หล่นก่อนนะครับไปปลายตีอยู่แน่นอนครับชอบไปที่แสนวริศเบนซ์พระราม2คู่ที่4นะครับคู่ที่4คู่เอกประจำรายการนะครับก้าวกระดัดสอเทียนโพ เปิดโอกาสให้ด่วนหนึ่ง ได้ล้างตานะครับ ก้าวกระดัดเคยชนะมาที่ใต้นะครับ เป็นมวยจาก กระบี่นะครับพร้อมอยู่ที่ค่าย สวนน้ำทานคีรีนะครับก้าวกระดัดต่อเนียนโปพิกัด140 ปอนด์อายุ 18 ปีส่วนสูง 173 นะครับ ชกมาทั้งหมด 70 ครั้งเป็นมวยฝีไม้ลายมือดีนะครับเข่าในแข็งแรงครับเข่าในมี ล็อกคอเด้งตีนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 68 กิโล ฟอร์มหลังชนะคะแนนด่วนหนึ่งชัยวัฒน์นะครับหรือว่าด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับจะพบกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับ140 ปอนด์อายุ 20 ปีส่วนสูง 175 เป็นมวยจากกาฬสินธุ์นะครับ ชกมาทั้งหมด 60 ครั้งนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแรงน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 69 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายของเซียนหนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัดอุบลนะครับ มวยกาฬสินธุ์ตัวนี้ เดิมที อยู่ที่ค่าย เกียรติพันธมิตรนะครับชื่อเดิม ของเขา เกียรติพันธมิตรผมจำชื่อไม่ได้ครับชื่อเดิมเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเป็นมวยเข่าในรุ่นล้วน ฟอร์มหลังแพ้คะแนน9กระดัด สอเทียนโพนะครับ ชื่อเดิมของเขาเดือนด่วนหนึ่งก็คือเพชรมณีเกียรติพันธมิตรเดิมนะครับเพชรมณีเกียรติพันธมิตรคู่นี้ผมชอบไปที่9กระดัดครับต้นไปก่อนครับไปปลายคุมอยู่นะครับชอบไปที่9กระดัดสอเทียนโพที่เด็ด3ดาวนะครับ9กระดัดสอเทียนโพ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกันอีกทีก็จะเป็นเช้าวันอาทิตย์หลังชั่งน้ำหนักนะครับคู่ที่1นะครับผมชอบไปที่แคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวคู่ที่2ผมชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน คู่ที่3ชอบไปที่แสนวริศเบนซ์พระราม2คู่ที่4ผมชอบไปที่9กระดัดสอเทียนโพ3ดาวเลยนะครับจะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับ ต้นไปก่อนไปปลายคุมอยู่นะครับ9กระดัดสอเทียนโพก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ